สวัสดีเพื่อนๆ4แยกโจรไฟใน YouTube และ แฟนพันธุ์แท้โยกังใน Facebook นะครับ ใน patch วันที่ 4 พฤศจิกา 64 ที่ผ่านมานะครับ มีการอัปเดต ฟังก์ชันใหม่ของกล่องเทพจุตินะครับ หรือว่ากล่องบอท คือทุกอย่างเนี่ยจะมารวมกันอยู่ในหน้าต่างนี้หมดเลยครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาอะไรไปใส่ F1 F2 F3 F4 แล้วนะครับ โดยช่องแรกนะครับเป็นช่อง skill ทั้ง 4 skill ผมขอพูดเรื่องของ อาชีพหมอก่อนนะครับ ให้เรา กดฟื้นฟูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอา skill heal ใส่ตรงนี้นะครับ แค่นี้พอ นะครับ ส่วนพวก buff ก็เอามาใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับอาชีพหมอนะ ส่วนอาชีพปกติครับ ช่องนี้ถ้าเป็นธนูหรือนินจา เราไม่ใช้ skill เราตีธรรมดาเราก็เว้นว่างไว้ครับ ส่วน สำหรับ อาชีพที่ใช้ skill นะครับ ช่อง 4 ช่องนี้สามารถใส่ skill ได้หมดเลย ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงให้มาตั้ง 4 ช่อง ในแต่ละช่องนี้นะครับ เราใส่ skill อะไรก็ได้นะครับ มันจะใช้ skill ที่ มีความแรงที่สุดก่อนนะครับ ผมจะใส่ skill ลงไปแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ มี skill โจมตีอานุภาพ 200 นะครับ แล้วก็อานุภาพ 400 แล้วก็ อานุภาพ 200 แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น อานุภาพ 160 นะครับ โดย skill มันจะไม่ได้เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ มันจะเรียงเอาอันที่แรงที่สุดก่อนนะครับ ใช้อันที่แรงที่สุดก่อน ซึ่ง มันมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับพวกฮันกวางฮารินที่ มี skill หมู่ แต่ว่ามันมี cooldown ในช่วงแรกๆ ช่วงที่ยังไม่เวล 90 นะครับทำให้ฮารินและฮันกวางเนี่ยเวลได้ไวมากๆนะครับ เพราะว่า เราก็ใส่ skill เวลปกติที่เราใช้นะครับ คือ skill แถวบนอย่างนี้นะครับ ใส่ skill เวลปกติที่เราใช้ไปสัก skill หนึ่งนะครับ แล้วที่เหลือก็ใส่เป็น skill cooldown นะครับ skill ที่มันตีแรงๆเดี๋ยวว่าเป็น cooldown ลงไปนะครับ เดี๋ยวพอมันใช้ skill ที่เป็น cooldown หมด มันก็จะใช้ skill ปกตินะครับ จากนั้นในช่องที่ 2 นะครับ ช่องแถวที่ 2 นะครับ เหมือนกันเลยครับกับกล่องบอทเก่าคือใส่ ยา 2 ช่องแรกนะครับ แล้วก็ใส่โสม 2 ช่องหลัง ซึ่ง บอทมันจะใช้ยาที่อยู่ด้านซ้ายมือก่อนนะครับ อย่างเช่นผมใส่ ยาเลือด 300 นะครับ มันก็จะใช้ยาเลือด 300 ก่อน อย่างนี้นะครับ มันจะใช้อย่างนี้ก่อนนะครับ ใช้จากซ้ายมาขวานะครับ ส่วนยันกลับเมืองนะครับ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงให้มาตั้ง 4ช่องเลย <laughs> ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยช่องเดียวก็เพียงพอแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเผื่อนะครับ เผื่อว่า บางทีเพื่อนๆอาจจะลืมซื้อยันแล้วยันหมดนะครับ ไม่วาร์ปกลับเมืองอาจจะตายนะครับ ทีมงานเขา ใจดีนะครับ ใส่ไม้4ช่องเลยนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง4ช่องนะครับ เอายันใส่ได้ทั้ง4ช่องเลย โดยยันมันก็จะ ใช้จากซ้ายไปขวาก่อนนะครับ ทีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่ได้บอกนั่นก็คือ ต่อให้เราไม่ได้เอา ยาหรือว่าโสมใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ พอเราไปกดตีมอนนะครับ บอทเนี่ยมันก็จะใส่ยากับโสมให้เราเองเลยนะครับ โดยมันจะเรียงจากในกระเป๋าของเรานะครับ เอาที่อยู่ด้านซ้ายแล้วมาขวานะครับ อย่างเช่น ของผมที่อยู่ในกระเป๋าตอนนี้นะครับ เป็นยาเลือด300 ส่วนโสมก็เป็น โสมเซียนนะครับ ถ้าเกิดผมกดเปิดกล่องบอทเนี่ย มันก็จะจับยานะครับ โยนใส่ไปเองเลย แล้วถ้าเกิดว่า ยาหมด เกิดอะไรขึ้น มันก็จะ ใช้ยาในช่องถัดไปให้เราเองอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก คือเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนยาเองเลยครับ เห็นไหมครับ พอกดเปิดกล่องปุ๊บ มันจะเอายาใส่เข้าไปเองเลย แล้ว skill มันก็จะใช้เองเลยนะครับ จาก skill ที่แรงที่สุดก่อน นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ เราใส่ skill ที่มี cooldown ไปได้เลยนะครับ 3 skill แล้วอีก skill หนึ่งเป็น skill ที่ cooldown ปกติที่เราใช้เก็บเวลนะครับ แล้วพอ skill อื่นๆที่แรงๆที่มัน cooldown ของฮันกวางฮารินที่มัน cooldown เสร็จนะครับ มันก็จะกลับมาใช้ให้เหมือนเดิม ตอนนี้ยาสมเซียนหมดไปแล้วนะครับ มันก็สลับมาเป็นยารักษาแผลเล็กแล้วนะ ไม่ใช่ยาสมเซียนสิ ยาขวด300เมื่อกี้นะครับ หมดไปแล้ว แล้วพอยา ขวดเล็กนี้หมดนะครับ มันก็จะสลับ มาเป็น ยารักษาแผลที่เป็นขวดใหญ่นะครับ ยาเซียนให้เอง อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่ง จับใส่เองเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราใส่ไว้2ช่อง ถ้าเกิดว่า2ช่อง F2 ช่อง F2 กับ F3 หมด ก็คือมันจะวาร์ปกลับเมืองนะครับ หรือไม่ตัวเราก็ตาย แต่เป็นกล่องบอทใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่ายาหมดมันจะดูในกระเป๋าเราครับ ถ้าในกระเป๋าเรามียาเนี่ยมันก็จะหยิบใส่เลยนะครับ โดยมันจะเรียงจากซ้ายไปขวา นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟื้นฟูบัฟกลับเมืองหรือว่า อื่นๆนะครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับ เพิ่มเข้ามาแค่อันนี้นะครับ ก็ อยากทำคลิปสั้นๆนะครับ ไม่รู้ว่ากี่นาทีละ อ่ะ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าเห็นว่า มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ากดไลค์เนี่ย มันจะช่วยให้แบบ คลิปมันขึ้นมาอยู่หน้าแรกๆนะครับ ขึ้นมาอยู่บนๆนั่นแหละนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ